เฮ้ย
Wow.
ใส่ถ่าน2ก้อน อุ๊ย ด้วย ผ้า1ผืนนับ3 2 1กลายเป็นเปลี่ยนสีได้ มือว่างไหมฮะมือว่างไหมถ้ามือว่างปรบมือดังๆใส่เข้ามาในนี้ หน้าหนึ่งมือทำท่าเสก เสกอย่างนี้ดูนะเสกอย่างนี้มือต้องอ่อนช้อยเสกเสกไม่เอาเซิงสิเอาเสก เป่าด้วยเป่าด้วย เป่าเลย อันนี้เป่าครับ สุดท้ายดมเลยลูกเฮ้ยเฮ้ย เอาเป่าเป่าเป่าเขาจะโอ้ยตกใจหมดเลยหนูก็เชื่อเนาะ ว้า กลับมาได้เหมือนเดิมครับผม ปรบมือดังๆ เอาแหละ กินได้ด้วยนะกินได้เห็นไหม แบมือมาแบมือมาเร็วแบมือมากินได้ด้วยเห็นไหมเผลอมันล็อกว้าย ว้าย ตกใจหมดเลย โอ้ยตกใจหมดเลยกับอะไรนะงู โอ้โห